สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ครับผม อยู่ในช่องท้าวนุลูกไทบ้านคลาครับผม นี่เสนอเมนูครับมื้อนี้ ขนมจีนครับผม เอามุมนี้บ้างเนาะครับ มุมนี้บ้าง เปลี่ยนมุมกล้องบ้างครับผม มื้อนี้ก็ โอ้ ผักกับหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องนี่ครับ มา ผู้ใดบ่เบิ่ง ผู้ใดบ่แซ่บก็ซ่างนะเว้ย ผมแซ่บผู้เดียวก็ได้ครับผม ปี้ต้นหอมครับผม ต้นหอมแบบ เขาเอิ้นต้นหอมเหี่ยนะครับนี่ แบบเขาเจ้าบ่เอาแล้วนะ ไปเล็มนำท่งไฮ่ท่งนาครับ แล้วก็มาลิ แซ่บครับผมนี่ นี่ครับ กับผักนี่ครับ คล้ายๆ ผักกาดหินบ้านเฮานี่ครับ โอ้ย แซ่บๆ เลยครับ อุ้ย หอมตก นี่แหละครับผม นี่ขนมเส้น เบิ่งครับผม น้ำขนมเส้นตีนไก่ครับผม นี่ครับผม มา พี่น้องเอ้ย ใส่สิราดสู่พี่น้องเบิ่งบัดนี้ ตีนไก่ครับผม เปื่อยๆ ครับผม เปื่อยบ่บูล่ะ คุณดิ <laughs> นี่ครับ โอ้ย แซ่บๆ เลย เอาเทลงหมดเลยนะครับเนาะ เทลงหมดเลย ผมแบ่งออกนะครับ แบ่งออกจากหม้อครับผม นี่ ย่านมันเป็นเงื่อนครับ โอ้ย น้ำอวดจั่วครับผมพี่น้อง เบิ่งครับผม เด็ดหอมใส่จักหน่อยเนาะ บิดเอาเลย รุ่นบิดจังซี่อะ เนี่ยครับผม เนี่ย เนี่ยเนาะ ใส่แบบนี้จักหน่อยครับผม ใส่ผงเผ็ด ผงเผ็ด ใส่ผงเผ็ดแดงๆ หน่อยครับผม นี่ บ่เผ็ดกินบ่ได้ครับผม เมนูเส้น เมนูเก่า เมนูนี่ครับผมนะ เอา ใส่น้ำอ้อยครับ น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยครับผม มักหวานใส่หวานครับผม นี่ ซั่วเข้ากันครับผม ซั่วเข้า กินผู้เดียวครับมื้อนี้ กินผู้เดียว เบิ่งครับผม โอ้ย เดี๋ยว บ่ต้องซั่วหรอกนะครับเนาะ นี่ เอาแบบให้มันเข้าน้ำก็พอ มันแซ่บอยู่แล้วนะครับผมนะ เบิ่งโลดพุ้นนะ อุ๊ย ผมอยากมีช้อนส้อมเด้พี่น้อง เบิ่ง มันตีนกะบักใหญ่พุ้น เดี๋ยว กินกับเปื่อยเลย แบบนี้เลยครับ มาเด้อครับ มาเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยไปก่อนนะครับผมเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ได้ มื้อนี้บ่มีที่รีตองหยังครับผม มื้อนี้หิวครับผม มาใส่สู่พี่สู่น้องเบิ่งกินเลย แซ่บๆ เลยครับ คำใหญ่ๆ คำโตๆ เลยครับผม เส้นก็จะมื่นๆ เนาะ หรือเป็นนำตะเขียบบ่ฮึ เอาใกล้ๆ เจ้าของนี่นะ ผักกรอบ เผ็ดๆ นะ นะ เนาะ ผักกับผักได้หลาย อย่าแซ่บบอกไว้นะ ในส่วนตัวมักนะครับ เมนูเส้น กินคลิปใดเข้าตาคลิปนั้น น้องเอ้ย ตีนไก่ มันขนาด แก้ฮ้อนในแหน่หน่อยนะครับพี่น้อง โอ้ โคตรได้ เป็นไง เยี่ยม เพิ่นว่ากินบ่เอี่ยมก็บ่แซ่บนะ เพิ่นว่า ต้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินเหล้ากินเบียร์นะครับเนาะผมนะ อาจจะอย่างนี้แน่หน่อย มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เข้ามาครับผม ท้าวนุเอ้ย ค่อยกินเด้อ แข้วหลุดเด้อเตี้ย ยางหลุด เหล็กหลุดเด้อ <laughs> หลุดเด้อ โอ้ มันแซ่บนะครับ โอ้ย เล่อให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อ <laughs> อายคนบัดนี้ <laughs> คืออายแท้เนาะบัดนี้เนาะ ห่วย สูนแล้วพี่น้อง ผัก คักๆ พริก <coughs> ครับผม โอ้ย เป็นเนื้อน้ำเนื้อปลาดุกนะครับ แล้วก็ตีนไก่ ตีนไก่ใส่ เท้าไก่ เท้าไก่ ผักกรอบหวาน นี่อะ เริ่มฮ้อนแล้วครับ เกาหลีใต้ เริ่มสิฮ้อนแล้ว มีคอมเมนต์เข้ามาหลายนะครับ กินบ่คือดอก อิหยังบ่คือดอก จั่งซั้นจั่งซี้ แต่ผมบ่อยากเอาขึ้นนะครับ บ่คือก็ผมก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับผมนะ ผู้ใดที่ว่าผมคือก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ผมบ่อยากเอาขึ้นนะครับผม ผมบ่อยากเอาคอมเมนต์แบบบ่ดีขึ้นเนาะ โอ้ย อยู่ใต้ โอ้ มัน อย่าคอมเมนต์มาได้ว่าแซ่บบ่ กินตีนมันดีว่าเด้ <laughs> มันก็สิว่าแซ่บแล้วเนาะ แซ่บ กินตีนบ่ ว่าสิเด้ <laughs> โอ้ย <coughs> ข้าวแลงผมสิกินได้บ่นี่พี่น้องเอ้ย สิบ่หิวกลางดึกบ่เนาะบัดนี้เนาะ คือแซ่บแท้ อ่ะ คำสุดท้ายลาพี่ลาน้องครับผม พี่น้องเอ้ย ซดน้ำ ซดน้ำพี่น้อง โอ้ โคตรได้เลย ครับผม เนี่ย ผัก โอ้ แซ่บเด้อ กรอบๆ เลยแบบนี่เลยครับผม ครับผม คือเก่าแหละครับผมน่ะ ได้เมนูเส้นคือเก่าครับผม เส้น ขนมเส้นตีนไก่นะครับผม น้ำยาป่าเด้อนี่ น้ำยาป่าครับผม ใส่ตีนไก่ ใส่น้ำปลาดุกนี่ แบบแซ่บครับผม แล้วก็ต้นหอม ต้นหอมไอ้ เขาเอิ้นต้นหอมหยัง ที่ผมบอกไปนะครับ ต้นหอมเหี่ยนะครับนี่ <laughs> ที่เขาเจ้าบ่เอาแล้วนะ เขาเอิ้น บ้านผมเอิ้นเป็นต้นหอมเหี่ยเนาะ ที่เขาเจ้าบ่เอาแล้วเขาไปเล็มนะครับผม นำเขานำป่าในเกาหลีนี่แหละครับ หลาย ตัวบ่ติหอมบ่สิหยังเนาะ ครับผม เพื่ออะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ผมจะได้ทำคลิปต่อไป คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ว่าจะเป็นอีหยังครับผม เมนูหยังเสนอหยังมา คอมเมนต์มาบอกได้ครับผมนะ มื้อนี้ลำลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม